สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ ROV อีกแล้ว ไป มาดูกัน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ หลังๆรู้สึกว่าชนะบ่อยเลย มาจัดกันเลยดีกว่าครับ จัดเลยดีกว่า หลังๆมานี่รู้สึกติดมากเลยเกมนี้เล่นแล้วมัน เพลินเหลือเกิน ต้องชนะนะถ้าไม่ชนะนี่แย่เลยครับ
I will forge my own destiny.
Every good man needs a good gun.
เล่นย้อนได้ปะ
Sun shall vanquish darkness. I am the Sun God.
ก็เล่นย้อนแล้วกัน มาดูกันว่าจะไหวไหม เดี๋ยวผมปรับรูนมาใหม่นะค่อนข้างจะยิงแรงเลยแหละ จูนรูนมาใหม่ครับยิงแรงมาก อุ้ยโดนแย่งว่ะ นี่มันลุมเราอ่ะ สู้ยากมาก โดนไปดิโดนไปดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ
An enemy has been defeated.
เข้ามามึงเข้ามา กูจับไตได้มึงโดนไอ้เหี้ยกูยัง
My arrow
เล่นไม่คล่องมือเฉยย้อนเนี่ย
dark world.
กูยังเล่นไม่อุ้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์เผาขนไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังไงอะ
An enemy has been defeated.
หายไปไหนวะ กูลันเตะกูลันเตะกูลันเตะ โอ้ยแม่งกดล้างบัฟให้เพื่อนไอ้เหี้ย ตายครับ ตายแน่นอน
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เป็นยังไงล่ะสัตว์เป็นยังไง
An enemy has been defeated.
แหมมันเอาอ่ะเฮ้ยมันเอาอ่ะ แตกแน่นอนครับป้อมนี้ ต้องห่วงชนะใสๆ
Team has destroyed a tower.
เป็นยอนที่ยิงกันตีไม่โดนนี่กูงงเลยสัตว์ ตายดิครับ อุ้ยไม่ตายเฮีย ป้อมแตกแน่นอนไม่ต้องห่วง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have
แทงไว้แทงไว้แทงไว้ กลับครับกลับกลับให้ไวครับให้ไว ให้ไวเลยให้ไวเลยสัตว์ให้ไวเลยอ้า มันมาแล้วไอสัตว์มันมาแล้วมันมาฆ่ากูแล้ว โอ้โหเฮ้ยมันมาฆ่ากูแล้ว ตายครับ
Down. Double kill.
ขอนะขอ ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลยป้อมแตกแล้วตีป้อมเลย อุ้ยเฮียแวนอุ้ย แวนเอาซะด้วยเฮียเอาซะด้วยเฮีย กลับวะ เฮ้ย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 อย่าวิ่งหนีกูอย่างนั้น
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค โอเค แน่นอนสวยงามเกมนี้แตกแน่นอนป้อมนี้ครับไม่ต้องห่วง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตัวเฮียมาแล้ว โอ้ยโดนเข้าหลังไอ้เหี้ย
Defeated.
เหี้ยดูแล ตายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ
Defeated.
ล็อกอย่างนี้ตายแน่นอน ช้างมึงตัวต่อไปช้าง
The sun's power is limitless. Limitless!
อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย เหนียวอ่ะช้างเหนียวอ่ะไอ้สัตว์ป้อมแตกเลยครับไง
Enemy has been defeated.
แตกเลยครับไม่แตกได้ไงวะเหี้ย
Crumble!
แตกแน่นอนครับแตกแน่นอน อุ้ยเฮียเอ้ย ตายครับตายอย่างนี้ตายแน่นอน ไล่เลยไล่เลยได้อยู่แล้วไล่เลย ไล่เลยได้อยู่แล้วไล่เลยไล่เลย อ้าวอย่างนี้ก็ตายครับตานิด
An enemy has been defeated.
แทงไงแทงไง
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อย3 คิ
Your team destroyed a tower.
มึงจบแล้วเฮีย บอกแล้วว่ามึงจบแล้วไอ้สัส
Defeated an enemy.
บอกแล้วมึงจบแล้วเฮีย ไอ้เฮียนี่ ห้าวจริงๆครับ ยอมเถอะยอมเถอะยอมเถอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไปเจอกันตาที่สองครับอุ้ยฮิกซี่ก็มาว่ะ ทีมแล้วกันแทงกูเนี่ยแทงไอ้เหี้ย
Cherish the gifts from the gods.
กูเนี่ยแทงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูแทงให้ เฮ้ย ถึงใส่กันเลยเหรอวะ เอายังวะ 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 เวลสองได้ไงวะมึงเข้าป่าเหรอเข้าป่าเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรเอาเลยวะ ตัวใหม่ใช่ไหม อุ้ยแทงเว้ย ถึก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 เลยแหละ ถึกเลยแหละถึกเลยแหละ ถึกเลยแหละ ถึกเลยแหละถึกเลยแหละไม่ตายเหรอ หนีเลยครับหนีเลยครับ หนีเลยครับก่อนที่จะมีคนตายครับหนีเลยครับ <laughs> หนีเลยครับก่อนที่จะมีคนตาย แตกดิป้อมเนี่ยแตกดิตัวป้อมเนี่ยแตกดิ แตกดิป้อมเนี่ยแตกดิ แตกดิป้อมเนี่ยแตกดิ แตกดิ คุ้มอยู่ มึงเข้ามา มึงเข้ามา เอ้าโอ้โหอันติโดนอันติโดนหมดอย่างนี้ต้องจัดนะ อย่างนี้ต้องตายแล้วล่ะ อุ้ยอุ้ยดันยาวเลยครับอย่างนี้ เชื่อมันเล่นกันโหดเกินว่ะ
I will right the wrongs of this world.
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
I've got you now.
หมึกตายไม่เป็นเหรอหมึกตายหมึกตายคาอันติอะ แตกไหมแตกไหม โหไม่ไหวเว้ยเฮีย
Yeah.
เออ
Suffering sapphire.
เออต้องได้อย่างนี้เลยครับ อือหือ
Defeated.
อะไรจะขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยเล่นกัน
Has been destroyed.
แตกนะป้อมอ่ะป้อมแตกนะ กูสนแต่ป้อมมึงอ่ะ
Your team has destroyed a
กูสนแต่ป้อมมึงอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ยโหดเดือดมาก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ดันป้อมไอ้เหี้ยนี่ดันป้อมได้นะในป้อมกูได้นะ
Destroyed a tower.
จะดันเก่งกว่ากูเป็นไปไม่ได้อะกูมีนกอ่ะ เอาแล้วมันกดแล้วมันกดแล้วถอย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 
Wrongs of this world.
ตาย สวยงามครับ เฮ้ยทำไมวอนเดอร์มันโหดจังวะ ฮะทำไมมันโหดกว่าชาวบ้านครับวอนเดอร์ตัวเนี้ย
Team has destroyed a tower.
ชนะเฉยไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยตายยันป้อมไอ้เหี้ย ตีป้อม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 ชนะครับ เร็วเกิน5 ทุ่ม สองตาติด เล่นอะไรดีเล่นอะไรดีแท้งสองแล้วนะ เมดหนึ่งแท้งสอง ตัวเราก็มีไม่เยอะ กิลเดอร์ได้ไหมกิลเดอร์นี่โอกาสชนะเยอะครับ กิลเดอร์ก็ได้จับกิลเดอร์ก็ได้คือเน้นชนะอย่างเดียวครับเพราะผมเล่นโหมด solo rank เราจะสุ่มไม่ได้ solo rank นี่มันจะแบบ ต้องตั้งใจเล่นหน่อยโอเคเขาตัดไปตอนที่ปะทะกันดีกว่านี่แน่สัตว์เอาไปดีเอาไปกินเอาไปกิน
Pardon me and my bulging muscles.
เอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกิน เฮ้ยเฮีย เอาไปกิน
First blood.
โอ้โห อะไรวะ
You have been defeated.
อะไรวะ เซ็งเซ็งตีโดนแล้วทำไง
Does anyone else
สลิมสลิมสลิม
draft?
An ally has been defeated. Ultimate. On my way. Your tower has been destroyed.
มันแตกไปแล้วทำไงได้ฮะ ต้องปล่อยอะ โอ้เกมตึงอีกแล้ว
Pardon me and my
โดน
bulging Midas wave!
เออ
An enemy has been defeated.
หลบ
Double kill.
หลบทันเว้ยหลบทันเว้ยมาเด้หลบทันเว้ย ระวังลิงเขา อยู่ไหนกันว่า อยู่ไหนกันว่า
Ultimate.
โอ้ถ้าจะแพ้เกมเนี้ย
An ally has been defeated.
แพ้แน่เลยเฮียไฮเตะฟาร์มไอ้สัส
An enemy has been defeated.
มึงเลิก ฟาร์มได้แล้วไอ้เหี้ย มึงฟาร์มไม่ดูเพื่อนเลย ไอ้ชิบหาย มึงจะชนะไหมเนี่ย ตั้งใจเล่นทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีแพ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
An enemy has been defeated.
อุ้ยไม่โดนไอ้สัตว์
Your tower has been destroyed.
โดนไป สามไอ้สัตว์เอ้ย
Does anyone else feel that draft?
แย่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  เห็นอยู่แถวนี้ลิงมา
This needs
เห็นอยู่แถวนี้ว่าลิงมาเห็นอยู่แถวนี้ว่าลิงมา ตายไหมสัตว์อัจฉริยะสัตว์เมื่อกี้เนี่ย เห็นอยู่นะว่าลิงมา สุดจะไปตายนะมึงเฮียกลับมากลับมา
Enemy onslaught.
แม่งตายเฮีย
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
Shut down.
Bring back the gold standard.
กูต้องการป้อมอ่ะขอโทษ
An ally has been defeated.
กูต้องการป้อมก่อนไม่ให้ป้อมแตกครับ
Needs the Midas touch.
แอบมันก็ต้องแอบไปแถวนี้แหละสโดนกูโดน เดฟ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 ให้ได้มากที่สุดครับ เอาไปกินไอ้สัตว์เอาไปกิน โดนไหมโดนไหม โอ้ยเฮียรับ damage ให้พวกมึงแต่มึงทำอะไรกัน
Enemy double kill.
ทางไหนเพื่อน
Enemy triple kill.
แพ้วะ
An ally has been defeated.
จบจริงอันเนี้ย
Has been destroyed.
เฮ้ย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  แพ้ไอ้เหี้ย
Destroyed.
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ ROV 3 เกมที่ผ่านมาครับ เราก็ชี้ไม่ได้นะว่าแพ้หรือชนะครับแต่ในเกมเราไม่สามารถตัดสินได้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ